สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำอาหารนะคะ ทำง่ายๆ อาหารเช้า แต่นี่ก็ไม่เช้าแล้วนะ <laughs> บ่ายกว่าแล้วนะจ๊ะ บ่ายกว่าแล้วทำง่ายๆนะคะ ทำง่ายๆ นี่ เราก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ แล้วก็กระทะร้อนๆนะ แล้วก็ตามด้วยไข่นะคะ ไข่ ไข่ลงไปเลยค่ะ ไข่ อ่ะ ไข่นะคะ กระทะเรานี่ก็ร้อนไม่ค่อยสมดุลเลย ไม่เป็นไร เราก็ไม่รอให้มันร้อนนานนะคะ เพราะว่าเราจะทำเอาขนมปังหย่อนลงไปก่อนนะคะ ทุกท่านจ้ะ ขนมปังหย่อนลงไป อืม เอาหย่อนลงไปนะคะ อยู่ไหนซ่อมเรา อืม แล้วก็เราก็จะ อ่า โอ้ย นี่กลับนะคะทุกท่านเนาะ แล้วเราก็จะทำยังไง เราก็จะใส่ไอ้นี่ลงไปนะคะ ใส่ นี่นะคะทุกท่าน ง่ายๆ ง่ายๆ อาหารเช้าง่ายๆนะคะ นี่ ใส่ลงไปนะคะทุกท่านจ๋า ใส่ตามที่เราชอบ ชอบเยอะก็ใส่เยอะ ชอบน้อยก็ใส่น้อยนะคะ แล้วก็ตามด้วยชีสนะคะทุกท่านจ๋า ชีส ชอบเยอะก็ใส่เยอะ ชอบน้อยก็ใส่น้อยนะคะ ชีสเรานะคะ อืม เราก็จะใส่ให้มันดูสวยงามนะคะ ชีสเป็นแผ่น ใส่เข้าไปเลยค่ะ <laughs> ถมเข้าไป เออ เออ หาเห็ดมาตั้งแต่เมื่อวานนี่ก็ยังไม่ได้ทำเลย เฮ้ย นี่ ที่นี่ เราก็ลดไฟลงหน่อยนึงนะคะ อ่า แล้วมันจะได้ไหม เออ เราก็จะ นี่นี่ไข่เราเยอะเกินไปนะพี่น้องจ๋า ที่จริงมันต้องทำไข่บางๆนะ แต่นี่เพราะความหิวนะ เพราะความหิว เราก็จะทำให้อย่างนี้เลยนะคะ ทุกท่านจ๋า ไข่เยอะเกินไปพี่น้อง แต่ก็ดูน่ากินนะ น่ากินอยู่จ้า นี่ ทำง่ายๆสไตล์ลูอิสตอรี่นะคะ ทุกท่านจ๋า นี่ก็รอ รอก่อนนะจ๊ะ รอให้ความร้อนมันเข้าไปถึง ถึงไอ้ เครื่องเราข้างในนะจ๊ะ เราก็เปิดไฟ อ่อนๆนะคะ เปิดไฟอ่อนๆเนาะ เห็นไหม เห็นไหม นี่ เปิดไฟอ่อนๆนะจ๊ะ นี่เราก็จับอย่างนี้เลยนะคะทุกท่าน ให้มันเข้าเนาะ อืม เราก็จะกลับด้านนะ กลับด้าน นี่ ออกมาสวยงามใช่ไหมล่ะ อืม สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ อืม พี่น้องจ๋าขออภัยด้วย แล้วเราก็จะเสิร์ฟใส่จานนะคะ ทุกท่านจ๋า ใน สุกแล้วเราก็จะเสิร์ฟใส่จานนะคะ ทุกท่าน สุกหรือยัง อืม นี่ข้างในเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ทุกท่านจ๋า ดูสิโห นี่ไง นี่ไง อันนี้ก็ไม่เป็นไร ข้างในเราก็เริ่มสุกแล้ว เราก็ทำไฟอ่อนๆนะจ๊ะทุกท่านนะ นี่ นี่ข้างนี้มันสวยแล้วก็ข้างนี้เส นี่ แล้วก็สุกแล้วนะคะทุกท่านนะ อาหาร นี่จ้ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ก็ทำได้นะคะ ใครอยากจะทำก็ทำได้ค่ะ ทีนี้เราก็จะใส่จานแล้วนะคะ นี่หันไปทางนี้เลยค่ะ หันไปทางจานเลยนะคะ อืม ใช่เลย ใส่จานแล้วนะจ๊ะ ใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่น้อง อาหารของเรานะจ๊ะ นี่ น่ากิน <laughs> มือเราก็อยากจะจับเลยลืม เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะ เดี๋ยวจะชิมให้ดู อ่ะ เอา อืม จะชิมให้ดู จะชิมให้ดูไหน หาช้อนหา ส้อมก่อน ช้อนเอาส้อมก่อนนะ มามาจะชิมให้ดูโอ้ย ถนัดไหม นี่นะพี่น้องจ๋า หั่นทางไหนดีจ๊ะเอาทางนี้เนาะ เดี๋ยวก่อนหั่นตรงนี้ก่อนนะ อ่า นี่ อืมมีแต่ไข่ออกมาก่อน <laughs> อยู่ในละเครื่องเรา หั่นกลางเลยเนาะ หั่นกลางเลยนะพี่น้องจ๋า มือก็ยังเปียกน้ำอยู่ นี่พี่น้องจ๋ามันจะออกมาหน้าตาอย่างนี้ พี่น้องจ๋าเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม โอ้ยหน้าตาน่าทานไหมจ๊ะ อืม นี่ ทีนี้เราก็จะทานแล้วนะคะ อืม อืม หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้พี่น้องจ๋าอืม อืม รสชาติ แซ่บอีหลีเด้อลองทำนะพี่น้องจ๋าแล้วจะติดใจแล้วก็จะทำอีกนะคะ แต่อย่าทำบ่อยนะมันอ้วน <laughs> อืม ลองทำดูง่ายๆ ทำง่ายๆ บ้านเราก็มีเยอะแถวเมืองไทยเราเนาะ ลองทำดูแล้วจะติดใจเด้อ ถ้าใครชอบไข่เยอะก็ใส่เยอะนะ ถ้าใครชอบไข่น้อยบางๆ แบบแบบบางๆนะก็ใส่น้อยนะคะพี่น้องจ๋า ก็จะออกมาหน้าตา น่ารับประทานอย่างนี้นะคะพี่น้อง อืม สุดยอด เห็นไหมเนี่ย แซ่บ กินเลยพี่น้องจ๋ากินเลยนะ อ่ะ แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ เวลาก็เยอะแล้วเนาะ <laughs> อืม ชอบพี่น้องจ๋า ตบมือให้